มาแล้วครับ ขบวน หนึ่งสี่เจ็ดครับ อ่า วันนี้ก็ตามเวลานะครับ กำลังจะผ่าน จุดตัดบ้านขาวหรือสทลห้าแปดสามทับสองครับ นี่นะครับ มีน้องเขามาถ่ายรถเร็ว หนึ่งสี่เจ็ดด้วยนะครับผม อุดรธานีเวียงจันทน์นะครับ ตามเวลา
ตาไม่ตาพี่ ไหนพี่จะถ่ายอะไร
อีกสักพักรถก็มาแล้วนะครับ ได้ยินเสียงแล้วนะครับ
ไหนไหนเครื่องยังไง ฮะ ใกล้บดการนี่
อ่าโหแสงไฟมันครับ อ่า ได้อัลสตอม สี่หนึ่งห้าศูนย์นะครับผม อ่า เปิดไฟมาไกลเลยฮะ นี่นะครับ เร็วหนึ่งสี่เจ็ด
เหมือนกับตัวนั้นเลย อยู่กับตัวนั้น
ไปแล้วครับขบวนหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ อ่า พอคลอบีดทักทายด้วยนะครับ เออเห็นพอรอแกยิ้มให้ด้วยนะ ถ่ายคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ อ่างั้นขอลาตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ